ระวังระวัง
ไป
ฮะฮะใครนะ
นี่
ที่นี่เหรอ
เบลลี่อยู่ไหนอะ
นี่เขาอยู่ไหน
เบลลี่อยู่ไหน
บิลลี่ต้องออกข้างนอก
จริงเหรอ
เดี๋ยวป้าอุ้มไปนั่งคาเฟ่
อะไรอยู่ในกระเป๋าเนี่ย พี่เบลลี่อยู่ไหน โอ้หล่อเลย
เออ
ฮะ
ข้าว
ข้าว กินข้าว
ข้าว
จะแปดโมงแล้วนะอีกสิบนาทีนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้อีกหนึ่งนาทีเองค่ะ
ค่ะพี่ปอ
อีกหนึ่งนาทีแปดโมงเลย
ไม่กินอะไรเลย ฮะ
ตูตาตูตาตูตา ตูตาตูตา ตูตาตูตา
แปลว่าอะไร
ตูตาตูตา
ร้องเพลงไงตู้ตาตู้ตาตู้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 ตาถูกปะ ถูกไหม เพลงหนูปะ
ตูตาตู
ตู้ ตา
อู
พระเอกกินสีก็ไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เค้ก
อืม
เอามาทำท่ากลัว
เฮ้ยเมื่อกี้กลัว
เอามาเลยมาเลย
สัตว์ประหลาดทำท่าไง
หนูไม่ใส่ที่พี่เวคอละหนูจอยใส่ที่ผูกคอ
โอ้โห สัตว์ประหลาดทำท่าไงพอ โอ้